โอ้ยิงผมครึ่งตัว
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว
แฟนเก่าก็ฉันเคยมีแฟนใหม่
User joined your channel.
โหลพี่
รอพ่อ
พี่มาดีมาเดียบ
แล้วทำไมมึงกลับบ้านเลยวะ
ผมบางจริงส่งมานะ
โดดเรียนโดดเรียนพี่มาลีมันโดดเรียนมาพี่
ใช่
ควายสอบทำไมกลับช้าทวะ
ผมไปสอบ
สอบเที่ยกลับช้า
บอกให้สอบโรงเรียนพี่อะกลับแต่บ่ายสอง
เออสอบโรงเรียนกูตอนนั้นกูไปสอบนะเว้ย อันนี้ไม่ได้โม้นะเว้ยกูพูดจริงๆเลยตอนนั้นกูไปสอบอ่ะ เออ กูแค่กาเขาให้กาใช่ไหม
ใช่
กาปากกาเสร็จปุ๊บ กูแบบเขาให้เวลาแบบค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ1 ชั่วโมง กูกาแบบ2 นาทีกูส่งเลยเออ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
พี่ส่งไงนะ
เออเพื่อนหันดูเพียบเลย แล้วกูตอบถูกทุกข้อด้วย
โอ้โห
ทุกข้อนะพี่มาลี
ดวงพี่โคตรดีอ่ะ พี่ได้เกรดเท่าไหร่วิชานั้นอ่ะ
ก็ได้เกรด4อ่ะ
อังกฤษอังกฤษนี่ได้เท่าไหร่
เอ็นบีอีกกี่นาฬิกา
ขอเด้หน่อยใครมี
เจ็ดนาฬิกาบ้านไหน ยิงเพื่อหวังผล
เฮ้ย เสียงใครวะ
ใครวะ
เสียงเล็กๆอ่ะ
เออเสียงเล็กๆพี่
นี่เจ็ดการภาษา
เฮ้ยใครจุดจุดจุดใครจุดต่อจากเอสบอกได้วะ
เดี๋ยวมันได้ดับชีวิตมันอ่ะ
ชอบด่าพี่มาอะไรกันจังวะ
เมื่อกี้ใน TS หรือในเซิร์ฟเวอร์ด่า
ขึ้นตึกไปหนึ่งตัววินเอส
ลากตีอีกตัวหนึ่ง
บนไดกลางบนไดกลางฮัลโหลบนไดกลาง
โอ้ย
เอาเฮ้ย
พี่อะไรวะ
ไปด่าแม่กูตั้งหนาวะ
อ้าวพี่ฟาร์มแตก
ใส่
โอ้ยิงผมครึ่งตัว
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว ปิดเสียงมันแป๊บ ปิดแล้ว ขาด
โอ้ยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธา